เราจะถูกดึงดูดให้ไปดูทันทีคนเรียบร้อยมีตั้งสองร้อยสามร้อยคน
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ไม่ได้ดูละ มันจะไปดูไอ้ตัวที่มีบทบาทเด่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวไหนเด่นดูตัวนั้นแหละไม่ต้องคิดมาก
เอาฟักหน่อยฟักหน่อย กินฟักแก้ตัวร้อน
และไม่ต้องไปถามด้วยว่าควรจะดูตัวไหน
เราจะได้ไม่ร้อนใช่ไหม อากาศมันร้อนจะได้ประหยัดแอร์
มันเหมือนเราไม่ต้องถามแล้วนะว่าจะดูละครเนี่ยจะดูตัวไหน
กินฟักแล้วเย็นแล้วไม่ต้องเปิดแอร์แล้ว
ถึงเวลามันก็ดูได้แหละ
อืม
พอเราเห็นตัวที่เด่นแล้วนะ
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ
ตัวอื่นช่างมันไปก่อน เราก็จะเห็นไอ้ตัวเนี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ
อย่างถ้าเป็นละครมันมีเหตุก็คือมันมีบทบาทที่จะพูด หรือบทบาทที่จะแสดงชกต่อยนะอย่างเงี้ยมันมีบทบาทขึ้นมาเราก็ดู
ฟักหน่อยฟักหน่อย
อย่างสภาวะในจิตใจเรามีตั้งเยอะตั้งแยะนะตัวสังขารนะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ
อย่างโทสะมันเกิดเนี่ย ในขณะที่โทสะเกิดนะยังมีสภาวะละเอียดละเอียดอีกเยอะแยะเลย
เมื่อกี้หิวมากไหม หิวมากไหม
อย่างมนสิการก็มีนะ
หิวแค่ไหนอะ
มีเอกคตาก็มีอะไรเงี้ย
ทำไมไม่ให้แมวไปเรียกอะหิวข้าวอะ
ฟังแล้วปวดหัว
บอกได้บอก
ไม่ต้องไปหามาหรอกว่าตอนนี้มี
โกจ้าไปเรียกให้หน่อยเร็วแม่หิวข้าว
กี่สิบตัวมาประกอบขึ้นมาในขณะนี้
ใช้แมวได้อะ เนี่ยไอตัวดำๆเนี่ยชื่อโกจ้าเนี่ย
เหมือนละครโรงใหญ่มีตัวละครเยอะแยะเลยทำงานร่วมกันขึ้นมา
บอกเดี๋ยวยายให้ไปเที่ยว ถ้าไปตามมาเสร็จแล้วยายกินข้าวเสร็จแล้วยายจะให้ไปเที่ยวหน้าบ้าน
แต่โทสะมันกำลังเด่น ดูโทสะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากว่าจะดูตัวไหน
ฟัก
ตัวไหนเด่นดูตัวนั้น
อ่ะไม่เอาฟักเหรอ ไม่เอาฟักเอาน้ำเอาน้ำ
และตัวนั้นน่ะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
มันจะแสดงให้เราดูอย่างเวลาเราดูละครเห็นไหม
เดี๋ยวติดคอ
ตัวนี้มีบทบาทพูดพูดพูดอยู่ถ้าหมดคำพูดของตัวนี้อีกตัวหนึ่งพูดโต้ตอบ
เอาแล้วน้ำหน่อยน้ำหน่อย เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย
เราก็จะหันไปมองไอ้ตัว ตัวใหม่ที่มันพูดโต้ตอบนะ
ยังไม่กลืนลงคอเลยเอาน้ำหน่อย
มันหมดหน้าที่ของตัวเก่าแล้วมันก็ไปโผล่ที่ตัวใหม่
อุ้ย แล้วแม่บ้วนออกมาทำไมเนี่ย
สภาวะทั้งหลายก็เหมือนกันนะตัวนี้หมดความเด่นแล้วมันก็ไปขึ้นอีกตัวหนึ่ง
กลืนยัง เอาพิงหน่อยพิงหน่อย
ตัวไหนเด่นเราก็เห็นตัวนั้นแหละแต่ทุกๆตัว
เออมันไม่มีแรงเลยเนาะ
แสดงธรรมะอันเดียวกันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน
พิงไว้ก่อน อ่ะพิงเสร็จแล้วกินน้ำหน่อย
สิ่งที่เราต้องการฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันรู้แจ่มแจ้งนะก็คือ
อืม
สภาวะทั้งหลายนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเรียกว่าสังขาร สังคตธรรมธรรมะที่ปรุงแต่งกันเกิดทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม
อ่ะ
มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้เหมือนกันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน
เอาฟักหน่อย เอาฟักเนาะ ฟักไหม อ่ะฟัก
เราภาวนาเพื่อให้เห็นสามัญลักษณะ
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ
แต่ก่อนที่เราจะเห็นสามัญลักษณะได้เราต้องเห็น
โกจ้าอย่าเกี่ยวโอ๊ยโกจ้าโกจ้าโกจ้าเจ็บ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 เดี๋ยวป้อนข้าวยายก่อนแล้วเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวให้ไปเที่ยว
แต่ละตัวแต่ละตัวก่อน ราคะก็มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่เหมือนโทสะใช่ไหมโทสะก็มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนความโกรธอย่างเงี้ย
ให้แม่จ๋าป้อนข้าวยายก่อน เออยายกินข้าวอยู่
แต่ละตัวก็มีลักษณะเฉพาะ ภาษาบาลีเรียกว่าวิเศษลักษณะ
วนซะเจ็บเลย
คือสภาวะธรรมแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง อย่างจิตเนี่ยมีลักษณะเฉพาะนะคือเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ โทสะเนี่ยมันธรรมชาติมันทำลายล้าง
เอากินก่อนกินก่อน
อยากบดขยี้ผลักดันอารมณ์ให้กระเด็นออกไปไกลๆราคะนะมันก็มีสภาวะนะมันดึงดูดมันอยากได้มันดึงเข้าหาตัว
อุ้ย หกหมดแล้วหกหมดแล้ว
อย่างเราเห็นรูปแมวน่ารักนะ
หกหมดแล้ว
เราก็อยากอุ้มเห็นไหมเนี่ยเอาเข้าหาตัว
เอา
ราคะ นะโทสะก็ผลัก
ยำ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 
ไม่ชอบแล้วก็ผลักออกไป
เคี้ยวไงน้ำนี่ยังต้องเคี้ยวอยู่เหรอ
โมหะเนี่ยมันสภาวะที่จับอารมณ์ได้ไม่มั่น
แบบนี้ป่ะที่เขาบอกว่าถ้าอยู่แก่มากๆแล้วต้องตะบันน้ำกินเนี่ย
สับสนวุ่นวายลังเล
ตะบันน้ำที่แปลว่าอะไร แปลว่าเอาน้ำใส่ครกแล้วตำเหรอ
ฟุ้งซ่าน จับอารมณ์ได้ไม่มั่นคง
น้ำมันตำได้ด้วยเหรอ
แต่ละอันแต่ละอันนะ
เอาฟักหรือเอาน้ำ
มันมีสภาวะของมันเอง
เอาน้ำหรือเอาฟักหรือเอาฟักหรือเอาน้ำหรือเอาทั้งน้ำทั้งฟัก
มีลักษณะเฉพาะตัวของมันเอง
หรือทั้งฟักทั้งน้ำเอาอะไร
ทำให้เราสามารถแยกได้ว่า อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ราคะเป็นอย่างนี้โทสะเป็นอย่างนี้โมหะเป็นอย่างนี้สุขเป็นอย่างนี้ทุกข์เป็นอย่างนี้
เอาฟักหน่อยแล้วกัน กินฟักแก้ไข้จะได้ไม่ต้องกินยาลดไข้ เราต้องกินดักไว้ก่อนอ่ะอ่ะ
รูปเป็นอย่างนี้ จิตเป็นอย่างนี้
อ่ะกินกินน้ำหน่อยเดี๋ยวฟักติดคอ
แยกได้ แต่เราไม่ได้เรียนเพื่อจะหัดแยกเฉยๆลำพังเรียนวิเศษลักษณะเนี่ยนะเพื่อให้